ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ อัญชลีก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์นี้คือของเราค่ะ เย้ตอนนี้นะคะสภาพเราก็คือ นี่นะคะตอนนี้นะคะเราไม่ได้ปฏิบัติภารกิจนี้คนเดียวค่ะมิกกี้เมาส์ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมายึดโทรศัพท์อัญชลีกันบ๊ายบาย <laughs> ดูตีนนางค่ะทุกคนทุกคนทำไมหน้าบานแบบนี้ล่ะ
ร้ายกาจมาก
<laughs> ซิ่วคือแบบชัดเจนมา เราจะมาทำอะไรกันดีทุกคน เราจะมา โอ๊ย เดี๋ยวปึ๊บโอ๊ย ไม่ได้ว่ะ นี่ก็คือสภาพเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องนะคะ เห็นมุม <laughs> เสยไปเยอะแล้วนะคะ เราจะมามุมนี้บ้างค่ะ นี่คือเก้าอี้นะคะ ถามว่าเรานั่งยังไง นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือสภาพเรานะคะ และนี่ก็คือโต๊ะคอมค่ะ นี่คือมิกกี้เมาส์นะคะ เรามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเถอะมิกกี้เมาส์เดี๋ยว มิกกี้เมาส์หนึ่ง สอง สาม เอาเป็นว่าเป็นเสร็จสิ้นข่าวนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวห้องเอามุมเสยแหละดีแล้ว เพราะว่าเราจะได้ทำมาหากิน มันเอายากกว่า เราจะได้ทำมาหากินอย่างอื่นด้วยนะคะ โอ้นี่ยังโอ้ค่ะเราต้องถือเลยค่ะถูกแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำอะไรกันดีคะไม่คิดไม่ออกเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนี่นะคะมีหนังสือเล็กๆน้อยๆซูมได้ไหมกล้องหน้าซูมไม่ได้โง่อีกแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้ไม่ใช่ใช่เราต้องตั้งไว้แบบนี้ ปังมากทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะ หน้าพลัดขาดตึ้งเราจะมารีวิวน้ำที่เราสั่งมานะคะทุกคน เปรี้ยวจี๊ดมากเลยทุกคน ใช่ค่ะ เราสั่งมาแต่ว่าของเพื่อนนะคะ หากินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวแก้วของเราจริงๆค่ะ
เคไป สวัสดีครับ
ดีใจนะคะที่
สวยจ้ะเดี๋ยว
โอ้ชื่อแบบมันเหมือน อะไรสักอย่าง มันเหมือนทาง
นี่นะคะนี่ก็คือของเรานะคะจาก
ใจมันไปอย่าง
ไม่ได้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ นี่นะคะตอนนี้นะคะ เราก็สั่งชาเขียวมาจากร้านแห่งใดแห่งหนึ่งนะคะ เป็นราคา ต้องกลมลงไปอีกแล้วใช่ไหมนี่
แนะนำตัวก่อนคนจะได้รู้ว่าผมมาทำอะไรผมเป็นใครนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็หยิบสิ่งนี้มา อันนี้คือ
เราก็ยังคงไม่ชินกับ
ถ้าเห็น
บรรยากาศอันนี้นะคะ
คือว่า
เป็นราคาชาเขียวนมสด
เขาเรียกว่าศาสตร์ตัวเลข ทีนี้ศาสตร์ตัวเลข
นี่ก็คือบิลที่เราได้มานะคะทุกคน
ในทั่วๆไปเราก็จะนึกถึงหมอดู
จากการสั่ง
นะครับแต่ผมจะมีความต่างจาก
55 บาทนะคะ
ที่เป็นหมอตรงที่ว่า มันจะเป็นเรื่องการดูดวงนะครับแต่อันนี้มันจะ ไม่ใช่เรื่องการดูดวงแบบนั้น เป็นการมองเห็นว่าพลังของตัวเลขที่ส่งผลต่อผู้ใช้ พอเรารู้ว่าตัวเลขมันมีพลัง เราจะเข้าใจว่า
นี่นะคะเราก็ต้องล้างมือทุกๆครั้งนะคะทุกคน
เบอร์มือถือนี้ ส่งผลให้เราเป็นคนคึก
หายเสียบัตร
เบอร์มือถือนี้ส่งผลให้เราโกหก
หนังไงเดือ
บางตัวเลขบางเบอร์ทำให้คนที่ชอบเข้าวัดทำบุญ
ค่ะ
แต่จะไม่อยากทำงาน
ปึ๊บ ล้างมือเพื่อความสะอาดนะคะ
คนก็ อันนี้คือผมมาเจอเนี่ยมีคุยกันเบื้องหลังก่อนวันนี้แล้วนะครับว่า
ต่อไปนะคะเราก็จะพามาดู
พี่เคยเป็นเบอร์
อะไรดีเดี๋ยวหาคอนเท
ครั้งหนึ่ง
ครั้งแรก
นต์ก่อนนะคะ
เออไม่เคยไม่คิดจะไม่ได้อยากเปลี่ยน
เพื่อจะให้ 4 นาทีแล้วทุกคนตอนนี้เราพูดกันมา
ไม่เคยอยากเปลี่ยนเลย
4 นาทีแล้ว
ไม่ได้รู้เลยว่าเอ้ยเปลี่ยนเบอร์มือถือเรา
<laughs> เพื่ออะไร
เปลี่ยนนี่เดี๋ยวคุณทุกคนนี้เล่าให้ฟัง เราเปลี่ยน
ก็ยังจะมาโกหกมาเอาเปรียบหรือบางที
คอนเทนต์นะคะ
ง่ายๆประเภทยืมตังค์แล้วไม่คืน
คอนเทนต์
นี่บ่อยมากนะคะ
พูด
อันนี้บ่อย
ต้องยอมรับในความเป็นจริง
คุย คอนเทยพูดคุย
ส่วนมากโกหกหน้าตายโกหกหน้าเป็น ยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่ออกนอกบ้านเลยโกหกแล้ว อะไรเงี้ย
โอเคพอมันมีใจใหญ่แล้วมีคนโกหก
เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีเพราะว่ามันคือโทรศัพท์เพื่อนค่ะทุกคน
ว่า มีคนแวะเวียนมาเอาเปรียบเรา
เดี๋ยวเรา
เป็นประจำถ้าเราใช้เบอร์เก่า นะครับทีนี้เบอร์เก่าเนี่ยคือเก่าแล้วมัน
มาเปลี่ยนมุมกล้องดูนะคะ
แต่ที่น่าสังเกตคือ
นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศ
การ
โอ้
เบอร์เลข
อ้วนมากเลยค่ะ เราต้องหุบหน่อยค่ะ เอามุมเสยค่ะเสย
นี่คือการเขาจับผิดเอง
นึกว่าเจ้าของโทรศัพท์มาค่ะทุกคน
ใคร
ตั้งไว้หน่อยนึง
ไปเที่ยวบอกว่าอย่าเกเรเราจะรู้เอง มันเป็นเลขของการสื่อการความคิดเอง
ไป
พอนึกออกไหมว่าใครโกหกเรา
เราก็นั่งดีๆไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องนั่งแบบนี้มันถึงจะ
ตัวเลขนี้จะหมายถึงการสื่อการเจอความจริงใครปกปิดเขาไม่ได้เขาจะรู้นี่คือเส้นแรง
ถูกจริตนะคะ
แม่บ้านผู้ชายด้วย แต่ว่ามันก็ต้องรู้ความจริง
<coughs> ไม่มีอะไรรีวิวเลย
อันนี้พื้นฐานที่ข้อดีคือมีเซนส์แรงมีเลขของการทำ
เขาบอกว่าให้เราเล่าเรื่องหล่อลาลีดหรือว่ารู้หล่น
มา เบอร์ที่สองเบอร์ปัจจุบัน6465965 อันเนี้ยมันลำบากตรงที่ว่าคนที่ศึกษาเรื่องตัวเลขจะรู้ว่า
เรามารีวิวอะไรกันดี โอ้ยทุกคน ไม่ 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 เดี๋ยว
อันนี้คือรีวิวเพื่อให้เข้าใจ
เราก็จะมีพิรุธกัน
ข้อมูลสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อมูลจริงประสบการณ์จริง ตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจคือข้อมูลส่วนใหญ่
มันไม่มา เราก็จะดูลุกลี้ลุกลนกันนิดนึงเพราะว่าแอบเล่นโทรศัพท์อยู่กัน
เป็นคนวิเคราะห์ลงไปว่าเขาให้เลขมาแบบนี้และมีคนมารีวิวว่าเขาได้ผล
มันเป็นเสียงแบบยำเท้า
สำหรับตัวเลข166นะครับธาตุไหน
<laughs> มันเป็นเสียงแบบยำเท้าเลยมันไม่ได้เข้ามาทุกคน
หาเงินครับ ความเงินก็หายจ่ายเงินเก่ง
เดี๋ยวเราก็จะเล่นกันแบบนี้ก่อน
สองเลขนี้เพราะมันช่วยในเรื่องของการ
เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายก่อนค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะได้
แผน
แอบทันนะคะ
ศึกษา ความคิดแบบ ละเอียดค่อนข้างไตร่ตรอง บางทีก็ยังช่างคิดมาก แต่สำหรับคนที่จำเป็นต้องมีความคิดมาก มีกระบวนการคิดเพิ่มขึ้นก็น่าจะเป็นเลขที่6
เราไปล็อกประตูไว้ความปลอดภัยก่อน
ทีนี้ตัวเลขมันไม่โดดเด่นเรื่องความรักหรือว่าไม่ส่งผลดีเรื่องความรัก ไม่ได้ถึงขั้นว่าไปทะเลาะกันเลิกกันนะแต่คนคิดมากคนที่ไตร่ตรองเยอะเนี่ยมีแฟนยากเขาเรียกว่าคิดเยอะเกินนะครับ
มาเสี่ยวไหม
มันก็อาจจะขัดเรื่องความรักแต่ดีเรื่องการเงินเรื่องการวางแผน โอเคเอามาดูนะครับนี่คือพื้นฐานของเป็นแบบนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
พอมาดูเรื่องของอารมณ์เป็นยังไงโอ้คนนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้นะครับก็ มีสติปัญญากว่าความสามารถ
เอาใหม่เราจะเปิดรายการใหม่
มีการวางแผนเยอะเกินนะครับโอ้โอเคคนนี้บอกว่าแม่นมากนะครับ ถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้เลยเขาเคยเขาใช้
ไม่ได้ ปัด เราต้องปัดหน้ามาก่อน
นะครับ
เราจะมาในลุคปัดเปลี่ยนนะคะโอ้หน้าผากถึงมากเลย
อันนี้ใช้มาหลายปีคิดก่อนใช้เงินมาก ง่ายๆครับภาษาชาวบ้าน
เอาลุคปกติ
มันจะงกมากขึ้น วิเคราะห์วางแผนเยอะไปหมดเลยครับนะครับนอนไม่ค่อยหลับคิดเยอะเกินสมองอีกก็มีนะครับ
เราจะมาเปิดรายการใหม่นะคุณ <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
มันเป็นเรื่องแบบนี้ครับเรื่องของการช่างคิดเป็นสิ่งสำคัญ
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาในรายการ
ใช้ความคิดละเอียดก็ไม่ดีจริงๆก็ต้องดูเลขอื่นประกอบนะครับถ้าเกิดไม่จำเป็นว่าเรื่องทำงานความรัก
ลืมชื่อ ลืมคิดชื่อลืมชื่อคิด
แต่มันจะ
เรามาในรายการ
คิดแต่เรื่องเงินนะเรื่องผลประโยชน์เรื่องความรักเรื่องความอ่อนโยนความอะไรต่างมันจะลดลงเป็นเรื่องปกติ เราต้อง balance พลังงานตัวเลขเป็นนะครับเราต้อง balance
คัดก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่มีชื่อรายการนะคะ
เราต้องความคิดด้วย อันนี้
ถ้าทุกคนติดตามนะคะ
ละเอียดจริงๆเป็นคน
EP หน้าถ้ามี
นัก จริงจริงอันนี้
เราก็จะมาช่วยคิดชื่อรายการกัน
ผมเคราะห์ได้เองแต่ว่าแฟนใช้นะครับเป็นนักวิเคราะห์จริงๆครับไม่มีแฟนเลย
นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ
โอเค
เราก็จะมา
ขยันหาทรัพย์อันนี้คือข้อดีนะครับ
คุย8 นาทีแล้วคุณเราคุยกัน 8นาทีแล้วค่ะ
พอเป็นเลขช่างคิดช่างวิเคราะห์แล้วก็คุยเรื่องการหาเงินเนี่ยตัวเลขแบบนี้แหละส่งผลดีเรื่องของ
<laughs> อัญชลีต้องไม่ตกใจคลิปนี้
การหาทรัพย์หาเงิน มัน support สำหรับนักธุรกิจ แต่คนคิดมากก็อย่าไปใช้
เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำอะไรดี
แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรเลยใช้ก็จะมีความคิดที่เพิ่มความหาเงิน
ไม่ได้นะแม่เราจะไม่มีคอนเทนต์ไม่ได้
กับคนที่ใช้เงินเกินตัว
เราขอเก็บ อันนี้ก่อน
ตัวเลขนี้จะช่วยได้นะครับ
เราจะไม่มีคอนเทนต์ไม่ได้เราต้องหาคอนเทนต์ก่อนค่ะทุกคน
เราต้องข้อนี้โอเคแล้วนำมาปรับใช้
แบบหนึ่งนะคะ
ไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกบางอย่างดีเกินไปก็เป็นผลเสีย
ไม่มีคอนเทนต์ให้เราทำเลยอ๋อเรามาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ
บางอย่างร้ายเกินไป ก็ไม่เหมาะจะใช้อีกนะครับอันนี้ต้องเข้าใจในศาสตร์ตัวเลขแบบโดยละเอียดละออ
ขอหาตอบคำถามแป๊บ ตอบคำถาม
รู้ให้จริงนะครับอย่าเพิ่งเชื่อจ กว่าที่สุด ครับ
สัมภาษณ์งานเลยหรือ ไม่นะ พูดคุยนะคะ เราจะมาเริ่มจากคำถามแรกนะคะ <coughs> คำถามที่หนึ่งถามว่า <coughs> กักตัวอยู่บ้านทำอะไรบ้าง
อันนี้คือรีวิวเพื่อให้เข้าใจ
มี 3 อย่างค่ะ
ข้อมูลสำคัญที่อยู่ในแฟรงกินนะครับอันนี้คือข้อมูลจริงประสบการณ์จริง
กินเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนจ้า
ตรงนี้ที่น่าสนใจคือข้อมูลมันประมวลผลโดยคนเป็นคนประมวลลงไปว่าขอตัวเลขประมาณนี้
เพื่อความบันเทิงในชีวิตนะคะทุกคนทุกคนต้องมี 3 สิ่งนี้นะคะ
และมีคนมารีวิวว่าเขาเกิดผลยังไง
เป็น ขั้นเบสิกของชีวิตค่ะ
นะครับ ตัวเลขถัดมา
ต่อไปนะคะ ซีรีส์ทำหนังที่ดูล่าสุด
ตัวเลขนี้ผมชอบมาก ชอบมากเพราะมันเป็นตัวเลขที่สร้างสรรค์ สร้างสรรค์คือตัวเลข 15 หรือ 51 ที่ปรากฏในเบอร์มือถือ
ดูอะไรวะ แป๊บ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 ทุกคน
คำว่าสร้างสรรค์มันคืออะไร มันคือเลขสติปัญญา
เราจะเพื่อความแม่นยำเราจะดูให้ทุกคนเอง
พอเรามีปัญญาเราก็จะสร้างสรรค์ได้ทุกสิ่งนะครับ
<laughs> เดี๋ยวทุกคนหาว่าหลอกลวงไม่ได้
ทำอะไรที่แย่ๆเราก็จะรู้จักทบทวนพิจารณาตัวเองตัวเลขจะเป็นตัวเลขของ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
การใช้ปัญญาการคิดการทบทวน การพัฒนาตัวเอง
My Little Pony จ้า
นะครับ การเรียนรู้นะครับส่งผลดีในเรื่องของสติเรื่องสมาธิสำหรับเด็กเนี่ยอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยในการเลือกเพื่อจะใช้กับนักศึกษานักเรียน
มันนับเป็นหนังไหมแต่มันก็เป็นอันนี้อะ นับแหละ หนังสือที่อ่านล่าสุด ถ้านับเป็นหนังสือใช่ไหมหักมุม
ใครสมาธิไม่ดี ตัวเลขเสียอาจจะเรื่องการที่เรียนเก่งขึ้นลูกเรียนเก่งหลานเรียนเก่งหรือตัวเองเรียน
1.0 จ้าทุกคน อ่านไม่จบ ไปเจอในร้าน Bake and Beer นะคะ
อยากให้สอบได้จะได้ใฝ่เรียนก่อนรู้เนี่ยเอาเลขนี้เข้าไปใช้
อ๋อ no sponsor ค่ะเราจะไม่พูดถึงตอนนี้ <coughs> ต่อไปนะคะก็เพลงที่ฟังล่าสุด
เรามาดูรีวิวว่าคนใช้ใฝ่เรียนจริงหรือเปล่า สติปัญญาที่ชอบเล่าเรียนผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะเรามาดูซิจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ใช้นะครับ
เพลงที่ฟังล่าสุด
รอบคอบละเอียดมากขึ้นนะครับ แต่บางทีก็คิดมากเหมือนกัน
แป๊บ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 ทุกคน มันอยู่ในคอมอะซึ่งตอนนี้เราปิดคอมของชกุลอยู่ค่ะ
ก็มีผลครับการคิดเยอะ จริงครับเก็บ ถามนะครับ
และ
ได้รับความสำเร็จผู้ใหญ่ทำตลอดเลยเรียนเก่งขึ้นมากเลยค่ะใช้ 154 ปรับ
มันไม่ได้นี้อะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้เราก็คือสมองปลาทองไปแล้วนะครึ่งนึงจ้า
เปลี่ยนมาใช้ 415 ทำไมเรียนจบปริญญาทั้งที่ยังไงก็สอบไม่ผ่านเพราะเนิ่นนานอันนี้คือ
เพลงที่ฟังล่าสุดเลยหรือ
ไม่รู้เขาเปลี่ยนเมื่อไหร่เนาะ
จำเลยรักจ้า
ครับ สนับสนุนครับว่าเฮ้ยมันใช้แล้ว
เราฟังจำเลยรักไป
การเรียนมันดีขึ้นสมาธิดีขึ้น อันนี้ผมใช้เบอร์นี้ครับ
อาหารที่ทำเองล่าสุด
951
ไข่ดาวจ้า
659 เราดูผลนะครับเราจะ
<laughs> ดูแบบเป็นแบบอาหารขั้นเบสิกของชีวิตค่ะ
จริงๆผมใช้แล้วชอบเรียนรู้มากๆเวลามีงานสัมมนาผมจะไปหมด
<coughs>
มันมีพฤติกรรมที่แปลกมากครับพอใช้
ข่าวล่าสุดที่อ่าน
1551 ปุ๊บเดี๋ยวไปซื้อหนังสือมาอ่านเดี๋ยวไป take คอร์สมันจะมีความรู้สึกอยากเรียนอยากใฝ่รู้มันเริ่มใหม่
ฉันเคยอ่านข่าวเขาด้วยเหรอ
มันดึงดูดการเรียนแล้วก็ชอบเรียนรู้
อ๋อ ข่าวโควิดจ้า
นะครับ ใช้แล้วมีคนช่วยเหลือถือว่าสมองดีขึ้น
อ่านข่าวโควิดไป แบบ
นี่หนึ่งคอมเมนต์
ถ้าเป็นข่าวโควิดแบบอัปเดตล่าสุดก็ไม่ได้อ่านแต่ว่าแบบ
นะครับมีคนช่วยเหลือสมองดีขึ้นใช้เรียนหนังสือสมาธิดีขึ้นมากเลย
เออนี่นะคนนี้ติดโควิดก็จะไปอ่านนะคะ แบบนี้
แล้วก็มองโลกในแง่บวกนะครับ
ต่อไปเกมที่เล่นล่าสุด
มันมีผลในเรื่องของการเรียนค่อนข้างชัดเจนเนาะมีคน support หลายอย่างนะครับ
เกมอันนี้ทุกคน ที่มันแบบเป็นเลขเลื่อน 1เรียง1ถึง
เอาละ ถ้า มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเบอร์มือถือเพื่อใช้ในเรื่องการเรียนเรื่องการใช้สมองการพัฒนา
24 ค่ะ สถานที่ที่อยากไป
ความสามารถในการจดจำการเรียนรู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้
เซเว่นทุกคน
ตัวเลขนี้คืออันดับหนึ่งเลยในการที่น่าใช้
<laughs> ขวัญใจเด็กไทยทุกคน เซเว่นค่ะ
จะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ส่งผลดีทั้งนั้น
ต่อไปตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็
แต่อยากให้มีเลขดีและเลขเสียปะปนกัน
นี่ค่ะ
ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้ผล
นั่งรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
นะครับอยากเชื่อสักหน่อยครับเรียนรู้ไปพร้อมกันกับผมที่โค้ชไปเลย
นอนกี่ชั่วโมงต่อวัน โห วันเลยเหรอ 8 10 8 9 8 9 10ประมาณนั้น ก็ครบก็ครบ
อันนี้คือรีวิวเพื่อให้เข้าใจความสำคัญที่อยู่ในแฟนเพจนะครับ
ก็ครบอันนี้อยู่
อันนี้คือข้อมูลจริงประสบการณ์จริง
ในหนึ่งวันทำอะไรมากที่สุดเล่นโทรศัพท์มากที่สุด
ตรงนี้ที่น่าสนใจคือข้อมูลตัวนี้ประมวลผลโดยผมเป็นคนประมวลลงไปว่าตัวเลขของท่านนี้และมีคนมารีวิวว่าเขาได้ประสบกัน
ค่ะ นี่เราก็ดูหน้าเหลืองๆเลยคุณเพราะว่า ข้างล่างสีส้มข้างบนก็สีเหลือง
พลังตัวเลขที่เซนส์แรงมากๆนะครับ แล้วเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นง่ายๆก็คือเลข 99 ในตรงนี้เนี่ยผมสรุปเอาไว้ก็คือ
ภาพ ของออนไลน์ที่สั่งล่าสุด
พอใช้ 99 พลังที่ให้มาคือ
น้ำจ้าทุกคน ล่าสุดเลย เพิ่งแกะอันนี้ไปด้วย
เซนส์แรง นะครับเซนส์แรงมากคิดแปลกคิดอะไรที่คนอื่นเขาไม่คิดอ่ะ
ภาพที่เซฟในโทรศัพท์ล่าสุด
ทีนี้9 2ตัวเนี่ยทำให้คนนั้นเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะไม่ชอบยุ่งกับใครไม่สุงสิงกับใครไม่ชอบเข้าสังคม
เซฟเหรอไม่ได้ถ่าย เซฟใช่ไหม
นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองก็ว่าได้เพราะคนอธิษฐานขอพรอะไรแล้ว
เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ยังมีโอกาสมีเวลาตัดต่ออยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้
ลิงก์กับจิตวิญญาณได้ง่าย ก็สำเร็จได้ง่าย ตั้งจิตอธิษฐานขอพรมักได้ผล
<laughs> แต่คิดว่าน่าจะจบ
เซนส์มันได้หมดเลยคุณขออะไรได้ง่ายนะครับ
น่าจะมีแค่ EP นี้และ EP เดียวค่ะ
ทีนี้เรามาดูว่าคนที่ใช้เขามีปฏิกิริยาแบบ
เป็นกำลังใจในการติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะนี่ก็คือล่าสุด
ท่านแรกนะครับ 5 9 5 3 9 9 9 2 6 ลบไปลบ 3อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
<laughs> ต่อไป
ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ 99นะครับใน 99รางวัลที่ดีรางวัลหงุดหงิดแต่เซนส์ดีค่ะ
รีวิวชีวิตช่วงนี้ ว่างไม่มีอะไรทำ
ท่านต่อมา 9 2 9 9 3 6 8 เงียบๆเหมือนตรงธรรมะบางที
และอ้วนขึ้นมากค่ะทุกคน <coughs> วันที่ออกจากบ้านครั้งล่าสุด
นั่งสมาธิ อยู่กับที่ใครก็ มีความสุขในการธรรมะในการศึกษาธรรมะ
เมื่อวาน เมื่อวานเลย
นะครับเพราะพวกนี้มันลิงก์กับเซนส์กับญาณเนาะทำให้ท่านทำได้ง่าย
นี่ก็ออกจากบ้านนะมาเที่ยวบ้านเพื่อนว่างเพื่อนบ้านก็วันนี้แหละ
คนนี้
คนที่อยากเจอที่สุดในตอนนี้
ที่ถามว่าเจอในทาง 6 3 9 9 9 9เซนส์แรงจริงๆค่อนข้างเก็บตัว
อยากเมากับเพื่อนมากทุกคน
อะไรก็ได้ปล่อยวางหมด
แบบว่า
เพราะเขามีเลข5กับ9 ติดกันก็ไปธรรมะ9ก็เยอะแล้วเขาก็จะไม่ได้เจออะไรที่ปกติ
ชีวิตนี้ จะขาดเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากการเมาท์มอยกับเพื่อนฝูง
อ๋อผมใช้แน่ๆเลยค่ะอาจารย์ปกติรู้สึกได้แล้วพอใช้เลข99เป็นมากกว่าเก่าอีกนะครับ ท่านนี้ก็ใช้
สิ่งที่ชอบตอนอยู่บ้าน
879 959 564 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เล่นโทรศัพท์
อาชีพนักกายภาพนะครับหมอสองอาชีพครับพื้นฐานน่าจะเซนส์แรงก็เลยรู้สึกประทับใจ
สิ่งที่ไม่ชอบตอนอยู่บ้าน เบื่อ มันไม่มีอะไรทำ
นะครับ
อยากเล่าเรื่องอะไรให้ฟังหรือเปล่า
โอเคก็ไม่คิดมากมายคนสุดท้ายก็น่าสนใจครับมีเลข 99ทั้ง2 เบอร์เลย
อะไรวะ ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลย แล้วจะให้เล่าเรื่องอะไร อยากเมาส์กับเพื่อนก่อน
เบอร์แดง 9424 99 63 363 994 นั้นก็ต้อง2 ตัวเนาะ
เพื่อนมันก็จะแบบนำให้ว่าแบบ แล้วมันก็ต่อต่อต่อยาวไปนะคะมันต้องมีคนนำขึ้นมาก่อน
เขาบอกว่าเซนส์แรงจริงๆสามารถ สัมผัสสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไวเร็วขึ้นแต่ไม่พีนะครับ
สิ่งที่ค้นพบในช่วงอยู่บ้านนานๆ
ยังคุยรู้เรื่องอยู่ค่ะอ๋อโอเคยังไม่บ้านะครับ ก็ขอให้ทุกคน ที่มีเลขนี้ถ้าชอบก็ใช้ต่อนะครับใครไม่ชอบรู้สึกว่าสัมผัสเร็วเกินไปก็เปลี่ยน
ค้นพบว่า <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวจะเกิดกระแสดราม่านะคะ
ธรรมชาติของพลังตัวเลขมหัศจรรย์ถ้าท่านได้รู้ท่านจะหลงใหลในสิ่งนี้
ค้นพบว่า
แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะได้พิสูจน์นะครับพลังตัวเลขจะพลิกชีวิตทุกคนได้แน่นอนขอให้
ฉัน จนจริงๆค่ะช่วงนี้ ฉันไม่มีเงินค่ะฉันสั่งของไปหมดแล้วค่ะ
รู้จริงพิสูจน์ก่อน ครับกับผมดีโคดเดอร์
ขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไร ขอตังค์ทุกคน ขอตังค์ รวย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  เจนมากับอะไร เจนมากับใคร มากับนุ่นแล้วก็มากับโบ โบค่ะ ไม่ได้ เราจะมาเข้าเรื่องกัน อยากบอกอะไรกับคนถาม ยังไม่มีใครถามเลย ทั้งคลิปพูดเองคนเดียว <laughs> ทุกคนอยากเห็นสภาพมิกกี้เมาส์ <laughs> สวรรค์ล่า <laughs> สวรรค์ล่าและหนึ่งจ้า คือแบบตอนแบบฉันพูดกับทุกคนแบบนางก็แบบ <laughs> เสียงมันเพี้ยนเลย